สวัสดีค่ะ พี่มาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่าศาลาเตียทำการชนในวันที่ 22 ตุลานี้นะคะ ตัวที่ทันเน้นที่หน้าจอนี่คือโคโนดงามฟางวิเศษหรือว่าแดงน้อยนะคะชิงเงินรางวัลกันที่420,000 บาท สวัสดีค่ะน้องบ้าวค่ะสวัสดีค่ะ พี่มาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันมั่ง
อยู่กันครับ
รีนครับ
มาจากขายโคในค่ะน้อง
ขายโคมวดน้องพิทักษ์นำชัย
น้องไปตักมาเส้น
น้องวัวตัวนี้ของน้องชื่ออะไรครับ
โนดงามฟังวิเศษแดงน้อย
โอ้โนดอ่างตามประเทศหรือว่าไอเด็กน้อยครับ
โคโนดงามฟางวิเศษหรือว่าแดงน้อยนะคะ แดงน้อยอายุกี่ปีแล้วคะ
หก
ปกเบีย
หกปีเขาเป็นทายาทตัวในสาบ
ไม่
ไม่
ไหม
ทับ
ทราบครับ
ไม่สาบนะคะแดงน้อยผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
สองครั้ง
ต้องครับ
สองครั้งล่าสุดชนะได้มา
ตานาใต้ครับ
หนาใจ
หนาทรายวันนั้นชนนานไหมคะน้อง
ไม่นานครับ
กี่นาทีได้
ปุ้ง ชนะเพื่อนไม่ตู้
ชนะเผื่อไม่โซ่นะคะ วันชนชายเข้าเดิมเข้าต่อ
ก็ต่อ
เข้าต่อนี่ใส่ดนไหมแดงน้อย
ไม่ยอนครับ
ไม่ดอน
ไม่โดนจำควานไหมครับ
ไม่จำครับ
ไม่จำ
ไม่จำทั้งมันพี่คนนอข้าวเคได้ไหม
ข้าวได้ก็ชอบกับคนช่วย
ข้าวได้ครับ
กับคนยิ่งเขาชอบนะหัวกับฟันเคยชอบวะ
หัวครับ
มัว
หัวป่าเดินอยู่วันกิโลนะ
ซ้ำลูกเขา
สามลูกเก้าครับ
ซ้ำหลูกเขานะเรื่องบ่เรื่องพ้นยังนี่
ยังครับ
ยังติดโครบนี้มาน้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตาคนเดียวชนต่อเช้าได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้เดิมพันพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อม อยากให้ฝากถึง FC ผู้ติดตามของเด็กหน่อยสักนิดนึงครับ
ฝากช่วยชมช่วยเชียร์
ชมเชียร์กันครับโอโนตามฟังเพื่อเด็กหน่อยครับ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะ ให้เด็กน้อยเอาเบียร์ชัยรับขายนะคะ ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลข้างในอย่างกว่าที่ในฟ้าสำชิกก็ติดตามเป็นใจให้ด้วยขอบคุณมากครับ